คอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่า เจ้าแม่แห่งความรัก จังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์ ที่ยังมีลมหายใจอยู่จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากทุกวันนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนไปเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย นอกจากอนุสรณ์ความบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีทหารฝ่ายพันธมิตรต้องมาสังเวยชีวิตณดินแดนแห่งนี้นับจำนวนไม่ถ้วนแล้ว จังหวัดกาญจนบุรียังมีที่ท่องเที่ยวที่งดงามอยู่อีกหลายต่อหลายแห่ง แต่หากจะกล่าวถึงเรื่องราวของความเชื่อ หรือความเลื่อมใสศรัทธาของชาวจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว ศาลเจ้าแม่กาหลง ดูจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญอยู่ในระดับต้นๆ เพราะความขลังและศักดิ์สิทธิ์ และเปี่ยมไปด้วยพลังเมตตาจิตของท่าน ทำให้ไม่ว่าใครจะพบรักและผิดหวัง หรืออยากจะรวยทางลัดบ้าง หรืออื่นๆ ก็มักจะไปขอพึ่งบารมีอำนาจอิทธิฤทธิ์จากเจ้าแม่ แต่ละคนไปแล้วก็ไม่เคยที่จะพบกับความผิดหวัง เจ้าแม่กาหลงท่านจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ปัดเป่าความเดือดร้อนและความทุกข์ใจของมวลมนุษย์ให้กันทั่วหน้า มีน้อยคนนักที่จะพบกับความผิดหวัง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะกรรมเก่านั่นเองขนาดเจ้าแม่ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ทรงอำนาจอิทธิฤทธิ์มากสักปานใดก็ยังไม่อาจจะช่วยเหลือ ถือเสียว่ามีกรรมอยู่นั่นเอง ตำนานความเป็นมาของศาลเจ้าแม่กาหลงนั้นกล่าวว่า ครั้งหนึ่งได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางออกจาริกมาถึงบริเวณใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งสมัยก่อนนั้นบริเวณนี้มีแต่ป่าและทุ่งนา ไม่มีบ้านเรือนของชาวบ้านเลย เรียกว่าเป็นบริเวณที่ค่อนข้างเปลี่ยวมาก นานๆถึงจะมีฝูงวัวฝูงควายของชาวบ้านเดินผ่านมา พอตกยามค่ำคืนที่นี่จะวิเวกวังเวงมาก รอบๆกายมีแต่ความมืดปกคลุมไปหมด นานๆทีจะได้ยินเสียงเสือหรือช้างร้องดังแว่วมาแต่ไกล และสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าเสียงของหมาป่า เพราะสัตว์พวกนี้ยามที่ออกล่าเหยื่อเป็นอาหารจะมากันเป็นฝูงจำนวนมาก ในครั้งนั้นตรงบริเวณจุดที่ตั้งศาลเจ้าแม่กาหลงในปัจจุบัน มีต้นกาหลงตั้งตระหง่านอยู่ต้นหนึ่ง และที่ใต้ต้นกาหลง มีเพียงศาลเพียงตาธรรมดาตั้งอยู่ พระธุดงค์ท่านเคยนั่งสมาธิ และได้พบว่าในต้นกาหลงมีหญิงสาวผมยาว ผิวเหลืองดุจขมิ้น แต่งกายเหมือนสาวชาววังสมัยโบราณ ด้วยผ้าสีเขียวอร่าม สิงสถิตอยู่ และอยู่ที่ต้นกาหลงนี้มานานหลายร้อยปีแล้ว เมื่อทราบดังนั้นท่านจึงนำเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ญาติโยมที่มาถวายภัตตาหารเช้าฟัง จากนั้นชาวบ้านจึงพากันเฮโลมาจุดธูปเทียนกราบไหว้บูชา ใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไร ก็มาอธิษฐานขอพรจากเจ้าแม่ ท่านเป็นพระจึงไม่สนใจกับเรื่องของชาวบ้าน แต่ที่แน่ๆนั้นคือท่านศักดิ์สิทธิ์มาก มีชาวบ้านทั้งคนในท้องถิ่นและต่างถิ่น พากันมากราบไหว้บูชาเจ้าแม่กาหลงที่ศาลนี้ไม่เว้นแต่ละวัน ชาวบ้านที่มากราบไหว้บูชาเจ้าแม่กาหลงนี้ บางคนก็มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล บางคนก็มาพึ่งบารมีให้ท่านช่วยเหลือขจัดปัดเป่าความเดือดร้อน บางคนก็มาให้ท่านช่วยในเรื่องเข้ารับราชการ หรือติดต่อค้าขายที่ดิน ตลอดจนมาบนบานศาลกล่าว ขอหวยจากเจ้าแม่กาหลง ซึ่งท่านก็ไม่ค่อยจะทำให้ใครผิดหวังเลย โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก เจ้าแม่กาหลงท่านขมังยิ่งนัก ในอดีตเคยมีเรื่องรักๆใคร่ๆของคนหนุ่มสาว ตามประสาคนที่ผิดหวังจากความรัก ซึ่งมีหลายเรื่องด้วยกัน จะมาจุดธูปให้เจ้าแม่ช่วย ซึ่งท่านก็มิได้นิ่งดูดาย จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ให้ความรักสมหวังในไม่ช้า อาทิ แฟนสาวคนรักหักอก หรือสามีไปมีภรรยาน้อย หรือภรรยาหนีสามีไป ก็มักจะมาบนบานศาลกล่าวให้เจ้าแม่ช่วยเหลือ และส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลเป็นที่น่าพึงพอใจ จะเห็นได้ว่าจากการมาแก้บนต่างๆ ซึ่งมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ เจ้าแม่กาหลง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นนางไม้ที่สิงอยู่ในต้นกาหลงนี้ จะช่วยเหลือคนที่ผิดหวังกับเรื่องความรัก ต่อให้เลิกร้างกันไปหลายปี ท่านก็สามารถที่จะชักจูงมาพบรักกันได้อีก ท่านมีพลังอำนาจสูง มากด้วยอิทธิฤทธิ์ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ต้องยกให้เจ้าแม่กาหลง แต่ใช่ว่าท่านจะช่วยได้แต่เรื่องเฉพาะความรักเท่านั้น เรื่องค้าขายท่านก็ช่วยได้เหมือนกัน ผู้ใดมีไม้กาหลงที่ผ่านการปลุกเสกด้วยวิชาอาคมจากอาจารย์ผู้เรืองเวท หากนำไปบูชาไว้บนหิ้งในร้าน รับรองได้ว่าจะมีลูกค้ามาอุดหนุน ซื้อสินค้าในร้านไม่ขาดสาย นั่นเป็นเพราะพลังอานุภาพของไม้กาหลง เคยมีกระแสเล่าลือกันว่าเจ้าแม่กาหลงอยู่ในศาลนี้ มีชาวบ้านเคยเห็นท่านมาแล้ว แต่นั่นเป็นคำเล่าอ้างจากเพื่อนบ้านและผู้อาวุโสที่ยังมีชีวิตอยู่เล่าให้ฟัง จะจริงหรือเท็จอย่างไรนั้น ไม่มีใครทราบแน่ชัด เพียงมีการเล่าต่อๆกันมาว่า เจ้าแม่ที่ต้นกาหลงเป็นผู้หญิงสาว ใบหน้าเรียวรูปไข่และสวยงามมาก ผิวกายของท่านเหลืองอร่ามดุจทอง สวมใส่เสื้อผ้าชุดสีเขียวมรกต เหมือนคนที่อยู่ในวังสมัยโบราณ ยามที่ย่างกรายนั้นก็ประดุจดังพญาหงส์ย่างเท้า ชาวบ้านที่เห็นเจ้าแม่กาหลงนั้น เห็นเพียงไม่กี่วินาที ท่านก็เดินหายเข้าไปในต้นกาหลง และต่อมาคนที่เห็นเจ้าแม่กาหลงนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน ก็จะจบชีวิตลง ก่อนที่แกจะตายได้พบกับทองคำอยู่ในไหกลางทุ่งนา ห่างจากต้นกาหลงประมาณสามกิโลเมตร และแกได้นำเอาทองติดตัวกลับบ้านไปด้วย พอมาถึงบ้าน ปรากฏว่าก้อนทองที่แกเก็บมานั้นกลายเป็นก้อนหิน ซึ่งนั่นเป็นแต่เพียงคำเล่าขานเท่านั้น ศาลเจ้าแม่กาหลงทุกวันนี้ยังประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว หากท่านใดมีโอกาสไปเที่ยวเมืองกาญจนบุรี ก็สามารถที่จะแวะไปสักการะกราบไหว้เจ้าแม่กาหลงได้ทุกวัน